สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวาดรูปหมีน้อยง่ายๆ ให้เพื่อนๆวัยซนได้เอาไปวาดเล่นกัน เตรียมกระดาษกับดินสอให้พร้อมนะ เริ่มเลย ขั้นแรกวาดวงกลมกลมๆก่อนเลยครับ อันนี้จะเป็นหัวของหมีน้อยของเรา ต่อไปวาดวงกลมเล็กๆ อีกสองวงไว้ข้างบน นั่นคือหูของหมีน้อยไงล่ะ ทีนี้มาวาดหน้ากันบ้าง วาดวงรีเล็กๆ ตรงกลางหน้า แล้วเติมจุดสองจุดเป็นตา หมีน้อยของเราเริ่มมีชีวิตชีวาแล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมวาดจมูกด้วยนะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ กลับหัว แค่นี้เอง แล้วก็เติมรอยยิ้มกว้างๆ ให้หมีน้อยของเราด้วย ผมชอบหมีน้อยยิ้มมากๆเลย พี่หมีทำไมยิ้มเก่งจังเลยครับ เสียงน้องชายผมเอง สงสัยจะแอบดูอยู่ เพราะหมีน้อยมีความสุขที่ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนไงล่ะ ผมตอบ ต่อมาวาดตัวหมีน้อยกัน วาดวงรีใหญ่ ๆ ต่อจากหัวเลยครับ วาดแขนและขาเล็กๆ สั้นๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อยากให้หมีน้อยมีอะไรพิเศษไหม ลองเติมโบน่ารักๆ หรือดอกไม้ให้เขาก็ได้นะ ตามใจชอบเลย เสร็จแล้วหมีน้อยแสนน่ารักของพวกเรา ผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับวาดรูปหมีน้อยนี้นะครับ ลองเอาไปวาดเล่นกับเพื่อนๆ หรือครอบครัวดู รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย